ฮุนเซน ICC อาชญากรสงคราม หรือเพียงวาทกรรมดับโกรธบนเลือดชายแดน เสียงทั้งประเทศกดดันให้ลากฮุนเซนสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC แต่สิ่งที่รัฐบาลภูมิธรรมมาริษส่งกลับมา คือเพียงภาพลวงตาของการขยับ ไร้รากหลักฐาน ไร้ยุทธศาสตร์เดินหน้า ขณะที่ทุ่นระเบิดกัมพูชายังฝังรอคร่าชีวิต และข้อตกลงชายแดนก็หยุดอยู่แค่คำว่าหยุดยิง ทั้งหมดนี้เสี่ยงจะไม่กลายเป็นความยุติธรรม หากแต่เป็นเพียงวาทกรรมที่จบเหมือนเรื่องโจ๊ก บนกองเลือดที่ซึมหายไปกับดิน ในวันที่ชายแดนไทยกัมพูชา แดงฉานด้วยเลือดของทหารและพลเรือน เสียงในสังคมไทยก็ประสานกันก้องว่าฮุนเซนต้องขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ ภาพของผู้นำกัมพูชาที่ถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากรสงคราม ถูกแชร์ซ้ำในโซเชียล พร้อมคำเรียกร้องให้รัฐบาลไทยยื่นเรื่องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC อย่างไม่ชักช้า กระแสนี้ร้อนแรงพอที่จะทำให้ฝ่ายการเมืองไทยต้องขยับ หรืออย่างน้อยก็ทำทีว่าขยับ เพื่อไม่ให้ถูกครหาว่าเพิกเฉยต่อเลือดเนื้อของคนไทย ภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี และมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ออกมาพูดถึงความเป็นไปได้ของการนำคดีเข้าสู่ ICC แต่สิ่งที่ขาดไปคือท่าทีและแผนการที่ชัดเจน เสียงประกาศเหล่านี้จึงคล้ายเป็นเพียงม่านควันบาง ที่ตั้งขึ้นเพื่อรองรับความโกรธของสังคม มากกว่าจะเป็นประถมบทของกระบวนการยุติธรรม ระหว่างประเทศที่ยาวนานและซับซ้อนสำหรับคนจำนวนมาก ICC อาจถูกมองว่าเป็นศาลสูงสุดของความยุติธรรม แต่ในความจริงมันไม่ใช่ศาลโลก ICJ และไม่ได้ตัดสินข้อพิพาทระหว่างรัฐกับรัฐ หากเป็นการดำเนินคดีต่อบุคคลที่ต้องรับผิดชอบต่ออาชญากรรมร้ายแรง เช่น ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อาชญากรรมสงคราม หรืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ICC มีลักษณะเป็นศาลถาวรที่ตั้งขึ้นจากความสมัครใจของรัฐภาคี ปัจจุบันมี 121 ประเทศให้สัตยาบันแล้ว แต่ไทยยังไม่ใช่หนึ่งในนั้น การเข้าสู่กระบวนการจึงต้องใช้ช่องทางอื่น เช่น ให้ประเทศภาคียื่นเรื่อง หรือให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติส่งเรื่องให้ ความซับซ้อนนี้คือสิ่งที่ฝ่ายการเมืองรู้ดี แต่ไม่พูดชัด การเอ่ยชื่อ ICC จึงเป็นการสร้างภาพว่ารัฐบาลกำลังเดินหน้า ทั้งที่รู้ว่าก้าวแรกก็เต็มไปด้วยเงื่อนไขและกำแพงขั้นตอน ในทางปฏิบัติ การจะลากตัวบุคคลอย่างฮุนเซน หรือฮุนมาเนตขึ้น ICC ต้องอาศัยหลักฐานเชื่อมโยงโดยตรง ว่าออกคำสั่ง หรือมีส่วนรับผิดชอบต่อการกระทำที่เข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม ซึ่งไม่ใช่แค่การอ้างเหตุการณ์ชายแดนประทะกัน แต่ต้องมีพยาน หลักฐานเอกสารคำสั่ง หรือข้อมูลที่ยืนยันบทบาทอย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นศาลอาญาระหว่างประเทศทำงานภายใต้หลักเสริมกัน หมายความว่าศาลจะเข้ามาดำเนินคดีได้ก็ต่อเมื่อระบบยุติธรรมในประเทศนั้นไม่สามารถหรือไม่เต็มใจที่จะดำเนินคดีด้วยตนเอง ด้วยเงื่อนไขเช่นนี้ ฝ่ายการเมืองไทยจึงไม่ได้เร่งสร้างกลไกเพื่อรวบรวมหลักฐาน หรือวางยุทธศาสตร์ทางกฎหมายข้ามพรมแดน การเคลื่อนไหวจึงติดอยู่ที่การพูดมากกว่าการทำ แม้ในพื้นที่ชายแดนยังมีทุ่นระเบิดของกัมพูชา ฝังอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายจุดกลายเป็นกับดักฆ่าชีวิตและอวัยวะของคนไทย แต่การเจรจาระดับรัฐกลับวนไปสู่การหยุดยิง และข้อตกลง GBC 13 ข้อ ที่ดูเหมือนจะปิดฉากเรื่องราวไว้เพียงเท่านั้น ข้อเท็จจริงเหล่านี้อาจกลายเป็นเพียงบันทึกประชุม มากกว่าจะเป็นหัวเชื้อในการเดินเรื่องสู่ ICC ทั้งที่การคงอยู่ของทุ่นระเบิด และเหตุประทะซ้ำๆสามารถถูกใช้เป็นหลักฐานเสริมว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละเมิดพันธกรณีด้านมนุษยธรรม แต่รัฐบาลไทยกลับไม่แสดงท่าทีจะยกระดับข้อมูลเหล่านี้สู่การดำเนินคดีจริง เพียงแต่ใช้เป็นวัตถุดิบในการให้สัมภาษณ์ สร้างภาพว่ามีการเคลื่อนไหวต่อสายตาสาธารณะ สิ่งที่เห็นชัดคือ กระแสผลักดันให้เอาผิดฮุนเซนและฮุนมาเนตไม่ได้เริ่มจากฝ่ายการเมือง แต่จากประชาชนและโซเชียลมีเดียที่ส่งเสียงเรียกร้องจนแรงกดดันกระทบถึงรัฐบาล ทว่าการตอบสนองของรัฐบาลกลับเหมือนเป็นเพียงการเล่นตามน้ำ ไม่ใช่การวางหมากยาว สะท้อนผ่านการไม่มีคณะทำงานพิเศษที่รวมผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศ การไม่ประสานงานกับประเทศภาคี ICC ที่พร้อมสนับสนุน หรือแม้แต่การสร้างกลไกพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการ ภายใต้การบริหารของภูมิธรรม และการขับเคลื่อนด้านการทูตโดยมาริช ความคืบหน้าเชิงโครงสร้างจึงแทบไม่เกิด การพูดถึง ICC จึงมีน้ำหนักเป็นเพียงวาทกรรม ที่ถูกหยิบมาใช้เมื่อจำเป็นต้องตอบสนองความโกรธของสังคม ความเคลื่อนไหวของฝ่ายการเมืองไทยในครั้งนี้ ทั้งภูมิธรรมและมาริช อาจดูเหมือนขยับตามเสียงของสังคม แต่กลับขาดแผนที่ชัดเจน ขาดยุทธศาสตร์เดินเรื่องในระยะยาว การเอาฮุนเซนและฮุนมาเนตขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ จึงไม่ต่างจากการปล่อยคำประกาศลอยอยู่กลางอากาศ ให้แรงลมของกระแสพัดไปเอง ไม่มีรากฐานให้อย่างลึก ไม่มีเส้นทางให้เดินจริง เมื่อยังไม่เห็นการเตรียมหลักฐานเป็นระบบ ไม่ประสานงานเชิงรุกกับองค์กรระหว่างประเทศ และไม่มีสัญญาณว่ารัฐบาลพร้อมลงแรงในกระบวนการ ICC การเคลื่อนไหวนี้จึงคล้ายเรื่องโจ๊กที่รู้คำตอบอยู่แล้วจะจบลงตรงไหน เลือดของพลเรือนและทหารไทยที่หลั่งลงชายแดน จึงเสี่ยงจะไม่กลายเป็นเส้นหมึกในบันทึกความยุติธรรม หากแต่เป็นเพียงคราบสีน้ำที่ไหลซึมหายไปกับดิน หล่อเลี้ยงต้นไม้แห่งวาทกรรม ที่จะถูกเด็ดใบมาอวดอีกครั้ง เมื่อการเมืองต้องการรดความโกรธให้ชุ่มเพียงพอจะเก็บเกี่ยวกระแส